เอ้ยซ้ายมือซ้ายมือพี่เกมซ้ายซ้ายซ้ายคนยิงเราอยู่
ลงดิสัตว์ ขวาก็มีนะ
โดนโดน
ขวาก็มีนะ ขวาก็มี เห็นขวาไหมเอาขวาก่อนดินะ มันยิงรถว่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูขึ้นรถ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 
มันยิงรถผมจะพังเลยพี่
ลงดิเดี๋ยวพี่ขับเอง
ไป
เอาไอ้ตัวเหี้ยหน้านี่ก่อนเลยไอ้สัตว์
เอาตัวหน้าผมดีกว่า ลงแม่ง
เนี่ยดูสเต็ปกูขับไอ้สัตว์
ลงนะ อ๋อมันโดนไอ้นั่นยิงตาย มันโดนไอ้ตัวนี้ยิงตายเฉย เจอคนไล่ยิง
ใช่เหรอ
ระวังนะมีคนด้านบนอ่ะ
เอามาดิ
รถแม่งรถผมระเบิดแล้ว ตรง airdrop เนี่ย ให้มันวิ่งตามผมแน่
กูเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย snipe ว่ะ
สองคนไอ้สัตว์ โอ้ยควาย
ตามโดนระเบิดตายอ่ะ
เรียบร้อย one shot one kill โคตรสวยโคตรสวยสวยจริงสวยจริงสวยมากด้วย
เฮ้ยพี่เกมผมใส่
เพื่อชาติประชาติพี่ ถ้าลืมประเทศประไทยทวีไม่ใช่ชโย อ้าว อ้าว ท่านจอน รู้สึกข้าจะโดนวินวอล์ก ตายหนึ่งท่านจอน ตายสองท่านจอน <gasps> ตายสามท่านจอน อะไรจะยิงรถกูเหรอไม่ให้ยิงหรอกไฟ อย่ารถกูเหลือน้อยสัตว์ อยู่ไหนลงมาเลยดีกว่าไอ้สัส ไม่ลงมากูขึ้นไปแล้วนะ นี่ไง นี่ไง You fuck you fuck you what fuck me what บราบราบาบราบัมโบบราบัมโบบราบัมโบบรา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 บาบาบราบาบา ไอ้เหี้ย บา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 บราบาบาบราบาบา โอ้จังหวะเมื่อกี้สัตว์